เคครับได้เดี๋ยวจะพยายามงดก่อนนะครับ ดื้อยังไงครับอ่ะไหนพูดมาสิอยากรู้ น้องฟอร์ดขับรถเป็นนะยังโอ๊ยเป็นตั้งแต่ป.4 แล้วพี่ อนุบาล2ก็เป็นแล้วครับจักรยาน แล้วน้ำพริกยัง น้ำพริกขายหมดหรือยังคะยังไม่หมดครับมันเหลือ200ครับมันยังไม่หมด ดื้อครับมันขโมยรองเท้าผมไป สลับกันเฉยๆมันสลับกันเฉยๆ ทำไมเหลือเท่าเดิมล่ะครับโอ้ยมันสั่งมาเพิ่มนะครับ มันสั่งมาทุกวันทุกวันมันสั่งมาเพิ่มนะครับผมไม่ได้แบบเดี๋ยวไปดูเลยก็ได้ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็ได้นะ ผมสั่งมาอย่างละ100อย่างละ100อย่างละ100ทำไมแก้มแดงจัง กินมะเขือเทศ ไม่เป็นไรครับเอาที่คนอยากซื้อดีกว่าเราไม่ต้องบังคับเขา ไม่ต้องช่วยก็ได้ครับเอาเฉพาะที่เราอยากกินพอ เกรงใจครับเกรงใจ พี่ลันดา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ละออน่ารักมากเลย แล้วก็เป็นคนแบบมีลูกสาวแบบ สวยเหมือนแม่ครับ บอกสิสวดมนต์ คืออะไรนะ คือสิสวดยังจังไหนนะครับ หน้าอิ่มขึ้นใช่ครับรู้สึกได้ว่าออกหน้า กินแล้วออกหน้าไม่ออกอ้วนให้เลยอ่ะเบื่อจัง อยากฟังเพลงอะไรบอกได้นะ เธอคงรอฉันใกล้ปิดฉาก พรุ่งนี้เลขอะไรอ่ะ อันนี้พูดจริงๆนะ มี6มี6พรุ่งนี้มี6สวดมนต์แล้วจะหล่อขึ้นจริงเหรอ มี6พรุ่งนี้มี6เอา จริงๆมี6จริงๆ6พรุ่งนี้มี6มีแน่นอนอ่ะยังไงก็มี 100% จริงมี6จริงๆพี่พักอันนี้พูดจริงๆ6 9ไม่6 9 9นี่แหละอ่ะฟอร์ดว่านะที่เห็นนะเอ้ยฟอร์ดเห็นจริงๆนะมร6แน่ยะ ที่เพิ่งนึกได้ว่ามีเขาป้าไปนอนก่อนนะครับฝันดีครับ ฝันดีครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ อีกรอบนึงอะ เลยเอาไปลงอีกรอบหนึ่งเลยนะ แบบ rerun อะประมาณ3รอบแล้วมั้งบางทีอะไม่มีอะไรลงอะ อยู่ในทุก moment โอ้ยน่ารักที่สุดเลย ไปสอบเมื่อไหร่คะอ๋อสอบเมื่อเนี่ยเดือนที่แล้ว <laughs> ได้ที่หนึ่งนะครับ เออเห็นอย่างเงี้ยสอบได้ที่หนึ่งนะครับ เออ เร็วนี้ปัญจบาปะปุงที่ผ่านมา แม่ FC สมัยแพรรี่เป็นพระนู่นเพิ่งมาดูน้องฟอร์ดตอนเป็นแฟนแพรรี่ แล้วชอบคนไหนที่สุดครับถ้าอันนี้ขอถาม เดี๋ยวขอถามก่อน ถ้าติดตามตั้งแต่พี่แพรรี่บวชเป็นพระ แล้วตอนพี่แพรรี่ถามคำถามข้อที่หนึ่ง แฟนคนแรกพี่แพรรี่ชื่ออะไร ตอบให้ได้ <laughs> ถ้าติดตามตั้งแต่เป็นพระจริงต้องรู้ เดี๋ยวแฟนติดตามแฟนพี่แพรรี่ชื่ออะไรแฟนพี่แพรรี่คนแรกชื่ออะไรถ้าติดตามจริงต้องรู้ ไม่อันนี้ฟอร์ดอยากรู้ไงฟอร์ดทดสอบไงทดสอบ ถูก พอแค่นี้พอแค่นั้นแหละฟอร์ดแซวพี่แพรรี่บ่อยไม่เป็นไรหรอกฟอร์ดแซวแกเล่นบ่อยแกได้หึงเหรอหึงเหรอ แกจะประมาณนี้ ถ้ารู้จริงถ้าติดตามพี่แพรรี่มาจริงๆขออีกคำถามหนึ่งชื่อเล่นพี่แพรรี่ชื่อจริงๆชื่อว่าอะไร <laughs> เอ๊ะ <laughs> ฟ้องจะฟ้อง แล้วชื่อที่ ฉายาแพรรี่ใครเป็นคนตั้งให้ ถ้ารู้จริงต้องแมนยูไม่ใช่ เขาชนะแล้วนะ น้องฟอร์ดไปรายงานตัวเลยพร้อมแล้วครับเรารอแบบ เข้าไปสอนเลยครับ FC ค่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ อุ๊ย พี่แกมเก่งว่ะ เฮ้ยพี่แกมเก่งว่ะ พี่แกมตอบถูกอ่ะทุกคน เก่งมาก พี่มดดำเป็นคนตั้งให้ครับ ชินเชโรลา สวัสดีครับพี่พอลช็อปรีวิว โหคนติดตามเยอะมากเลยพี่พอลช็อปรีวิวช็อปรีวิวใช่ไหมใช่ไหมครับ เอาเพลงอะไรดีอ่ะ พี่แก FC ตัวจริงพี่แกมสุดยอดเลยอะแล้วพี่แกมก็แบบ ติดตามพี่ ก็อสเว่นมานานใช่ไหมครับ เออฟอก็มีไอดอลเหมือนกันนะ รู้ไหม ทำให้แบบ เปลี่ยนแปลง ว้า
คิดถึงพี่ฟอร์ดจัง
โอ้ยไอ้แบงค์ ใช่ครับอ่านถูกแล้วครับ คือจริงๆอ่ะฟอร์ดมีอันนี้นะฟอร์ดติดตามวงหนึ่ง คือวงนี้แหละวง GOT7 นี่แหละ เห็นแล้วแบบอยากรู้ดีแบบเขาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบมี passion ในการแบบ ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ติดตามฟอร์ดก่อนติดตามพี่แพรรี่อีกเหรอจริงเหรอครับเอาแน่จริงต้องตอบมาให้ได้ว่าฟอร์ดไปออก อะไรมาบ้าง ขอบคุณครับพี่พิน น่ารักมากเลย น่ารักที่สุดพี่แกมเก่งเนาะพี่แกมเก่งมากเลยอะ เป็นอากาเซ่เหมือนกันแต่ฟอร์ดไม่เคยไปดูคอนไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยนะแค่แบบชื่นชอบเขาแล้วแบบเห็นเขาแล้วแบบเก็บเป็นแรงบันดาลใจ ว่าจะแบบอยากดูดีแบบนั้นอะไรเงี้ย ใช่ครับ ไปแล้วพี่ฟ้าพี่เจ้าฟ้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่ เดี๋ยวฟอร์ดก็จะไปแล้วครับเนี่ยมันจะแบตจะหมดแล้ว เอาให้หมดไปเลย จะให้ดอกไม้กุหลาบครบก่อนครับ โอ้ยครบแล้วเป้าหมายสำเร็จแล้วเนี่ย ไม่ร้องเลย เอ้ยฟอร์ดไม่รู้จะร้องยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอเมาส์ก่อนแล้วกัน อยากยิ้ม เดี๋ยวผมตาย ใครขอ มาไลฟ์ด้วยเนี่ย เฮ้ยพี่เตยยังอยู่ ใช่ไหมพี่เตยยังอยู่ใช่ไหมรายงานตัวหน่อย ฟอร์ดเห็นอยู่ เนี่ยเห็นไหมพี่เตยยังอยู่ใช่ไหม รอแล้วครับรอคลิปพี่เตยแล้ว <laughs> ใช่ไหมพี่เตยยังอยู่ใช่ไหม เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็น <laughs> ช่องเก่า ทำไมปิดคะไม่ได้ปิดนะครับแต่ว่า มันไอช่องก่อน บอกไงนะช่องหลักอ่ะคือมันไลฟ์ไม่ได้ครับส่วนช่องสำรองอันแรกอ่ะปิวไปแล้วครับเนี่ยอันนี้แหละครับช่องสำรองที่ขึ้นมาแทนอันแรก <laughs> ทำไมไม่ลองถามว่าแพรรี่กับฟอร์ดใครรักกันมากพี่ทำไมไม่ลองถามว่าแพรรี่กับฟอร์ดรัก แพรรี่กับฟอร์ดรักใครมากกว่ากัน คือถามใครครับ อุ้ยพี่คำถามนี้อย่าถามเลยถ้ามันทำให้แบบถ้าคำตอบมันดูแย่พี่ไม่ต้องถามหรอกพี่ ถ้าเขาตอบมาดีๆเขาก็ตอบอยู่แล้วว่าเออรักเท่ากันนั่นแหละแต่พี่ไม่ต้องถามอย่างนี้หรอกมันไม่ดี ถ้าถามแล้วได้คำตอบเชิงลบอะไรเงี้ย เราอย่าถามเลย จริงนะ เราถามแบบ เกิดจากอะไรครับผมไลฟ์ครับผมไลฟ์ขายของครับ ให้ถาม FC เล่นๆโอ้ยไม่เอา ไม่ดีไม่ดี เอาใหม่เอาใหม่คำถามอื่นได้ไหมอะคำถามอื่นเดี๋ยวตอบให้ ได้ไหม พี่สุ โอเคถามเล่นๆได้ครับไม่เป็นไร แต่อย่าไปถามกับแกแบบนี้นะแกวีนนะ ถามเล่นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสหรอก ปีนี้จะทำเสื้อไหมคะครบปี ผมจะทำ ปีหน้าครับต้นปี ช่วงมกรา เดี๋ยวมีดราม่า <laughs> อย่าถามไปเลยเปลี่ยนถามไม่เล่นได้ถามไม่เล่นได้ห้ามจริงจัง เมื่อไหร่จะแต่งงานคะ ก็บ้านเสร็จอะครับ แล้วก็ พี่แพดดี้จะมาขอเราพอดี ก็มันว่างอะเนาะ มันว่าง เราไม่อยากแต่งงานอายอุ้ย ก็เรื่องของคุณสิครับถ้าคุณไม่อยากแต่งงานถ้าคุณอายคุณก็ไม่ต้องแต่งครับ อันนี้ผมแนะนำนะ อุ้ยอันนี้คือแบบ ฟีลแบบ พูดแซะหรือเปล่าวะ เราลองอ่านดูแล้วเราไม่อยากแต่งงานอายทำไมครับ คู่ของคุณ ไม่หล่อเหรอ หรือว่าไง คุณไม่มั่นใจในตัวเองเหรอครับ พี่นก ก็ดูออกจะแบบ เป็นคนที่ดูมั่นใจในตัวเองนะ ใช่ไหม พี่นกก็ดูดีนะทำไมถึงอายอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ทำไมอายอ่ะ ปกรณ์ต้องไปขอแพรรี่นะ อยากรู้อ่ะทำไมถึงอายอ่ะ ฟออยากรู้ไง ฟอก็ถามมาฟอก็ถามกลับได้ไหม เออ ทำเสื้อให้ FC ไปรับปริญญาไหมทำครับเดี๋ยวทำเอาเป็นแบบ รอบนี้แบบเอาแค่แบบ นิดเดียวพอให้มันดูแบบแพงๆนิดนึงให้มันแบบดูแพงแต่ราคาเบาพาราเบา พวกยังไม่ได้คำตอบจากพี่นกเลยเนี่ยทำไมถึงอายครับเพราะว่าอะไร พี่นกมีแฟนเป็น แบบไหนครับผมขอถามได้ไหม เนี่ยฟอร์ดไม่ได้คำตอบฟอร์ดคาใจมากเลยนะเนี่ย เขาบอกว่า เราไม่อยากแต่งงานอายแล้วก็ส่งรูปยิ้มมา อยากรู้จริงๆเลย ประชดปะวะ เอาสีอื่นได้ไหมครับที่ไม่ใช่สีดำได้สิครับสีขาว สีฟ้า I love you อยากได้อันนี้แหละครับ ไม่ขายหรอก อ๋อใช่พี่เต้ยไหมเนี่ย วีรวัฒน์ พี่เต้ยเหรอ เดี๋ยวไปติดตามกลับก่อนโอ้ย ตาเต้ยตาเต้ย คนบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับเอาพี่นกหายไปไหนแล้วอ่ะ ยังไม่ได้คำตอบเลยเนี่ยพี่นกยังอยู่ปะเนี่ยคือจะบูลลี่หรือว่าอะไรเนี่ย ดูทรงแล้วแบบไม่ใช่ละ น่าจะเซะส่งรูปหัวเราะ สวัสดีครับคุณจันทภาครับผม คุณอายคุณก็ไม่ต้องแต่งสิครับคุณถ้าคุณอาย ไม่หลับไม่นอนปกติอะนอนเที่ยงคืนเลย <laughs> ปกติพอนอนเที่ยงคืนเลยสมมุติว่าอันนี้แบบ พี่จันนภาถ้าสมมติโอ้ใช่ถ้าสมมติว่าเที่ยงคืนปุ๊บหลับเลย พูดเล่น ถึงบ้านแล้วนอนได้โอเค จัดไป เหลือ ถ้าสมมติว่ามันดับให้มันดับไปเลยนะครับ คิดบวก จ้าคิดบวกใช่ไหมต้องคิดบวกเนาะ ต้องคิดบวกใช่ไหม แต่ถ้าคนคิดลบมาล่ะ ถ้าคนให้พลังลบเรามาล่ะพี่เราก็ต้องให้เขากลับสิจะได้รู้ ใช่ไหม มาช่วยขุดปลา วันไหนไปกลางเดือนครับไปกลางเดือนเดี๋ยวเจอกันเลยครับ อยู่จนถึงวันเกิดพี่แพรรี่อ่ะ อย่าลืมที่บอกนะวันนี้ ลืมอะไรพี่เต้ยลืมแล้ว ลืมแล้ว ลืมแล้วเนี่ย อะไรวะ โอ้ยขอบคุณครับ วันก่อนพี่แพรรี่มาโหนไม่เจอฟอร์ดเลย สวัสดีครับพี่แบงค์ ใช่ไหมครับพี่แบงค์ใช่ไหมครับ ฟอร์ดไม่ได้ไปครับฟอร์ดไม่ได้ไปด้วย อ๋อที่พิมพ์ไว้เหรอ พิมพ์ไว้ว่าอะไรวะสวัสดีครับพี่แบงค์พี่แบงค์คนสุดหล่อ เธอบอกฉันไม่ดี อ๋อฟันเหรอ ฟันเหรอพี่เตยอยากได้ฟัน น้องฟอร์ดมีอะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกไหมคะ มีอะไร ที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกไหมคะ มีอะไรที่อยากทำ อ๋อ มี เลยอีกอย่างหนึ่งนะที่ฟอร์ดคิดว่า แต่มันอาจจะใหญ่เกินไปสำหรับเรา ฟอร์ดอยากแบบ ขึ้นไปแบบ มันใหญ่เกินไปมั้ง <laughs> มันใหญ่เกินไปสำหรับเราอาจจะไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวคนจะบูลลี่เอา มีอยู่ครับ มีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ ตรงนี้ แต่ที่เหลือโอเคแล้วครับ ที่เหลือหมดแล้ว ได้อะไรที่อยากได้หมดแล้ว อย่างแบบจากที่เราไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีแล้ว มีจนรู้สึกว่า เข้าใจชีวิตแล้วว่ามันแบบประมาณนี้แหละ ใช่ครับ รู้สึกว่าแบบก็ได้อะไรที่อยากได้หลายๆอย่างแล้วอะ ตั้งแต่เด็กก็คือแบบแค่เป้าหมายก็คืออยากมีเงิน อยากไปเที่ยว อยากได้อะไรที่ไม่เคยได้ ทุกวันนี้ก็แบบอยากได้อะไรเราก็ได้หมดเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่อันที่รู้สึกว่าต้องทำให้ได้มากกว่านี้ แต่เดี๋ยวให้ประสบความสำเร็จก่อน เดี๋ยวมาบอกแล้วกัน นั่นแหละ จริงๆก็อยากได้อยู่นะ อยากทำให้ได้เหมือนกัน แต่เหมือนความสามารถเรามันแบบน้อย ยังไม่ขนาดนั้น แล้วเราอายุเยอะแล้วด้วย <laughs> 24แล้วนะ ใช่ สินค้าใหม่เปิดตัวมาไหร่อุ้ยมันต้องแบบ ทุกคนมันต้องส่งแก้อะมันแบบไม่ได้แบบเร็วๆได้อะคือนานเลยอะประมาณเดือนกว่าได้อะขอบคุณนะครับ โอเค เดี๋ยวฟอร์ดลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ เอ้ย ไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์พรุ่งนี้ไหม เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไม่เป็นคำพูดอีก เดี๋ยวรอว่างๆ เดี๋ยวจะมาขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับ บาย